นี่ครับพ่อปู่ศรีสุโธท่าน มาให้โชคให้ลาภนะครับ อยู่ในศาลพ่อปู่ศรีสุโธเนาะ เดินทางมาที่วังคำชะโนดนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี มันมีแล้วมั้ง ทีนี้คือ
บ่ทันได้เงินบ่ทันมาเด้
แวะพักรถที่
เออเอาเงินเออ
ปั๊มปตท.
เงินบ่ทันได้มาเด้
อำเภอทุ่งฝนนะ นี่หนุ่มหล่อก็มาด้วย หนุ่มหล่อ
มันมีเงินสูตร
นอนไหมนี่คนนี้เนี่ยฮะ นอนหลับไหมเนี่ย
บ่เทือนบ่จ่ายเด้อค่ะลูก
วันนี้หัวใจ ประตูทางเข้าวังคำชะโนดนะครับ มาถึงแล้วครับ วัด สิริสุทโธนะครับหรือว่าวัดคำชะโนดนะครับ มันก็จะเป็น หลังจอดรถ กินข้าวทานข้าวก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปข้างใน นี่ครับอ้าวสวัสดีครับ มีสาวๆมาเยอะครับวันนี้ 3-4 คน ข้าวเหนียวนะ นึ่งมาอย่างดีเลยครับ จำ ปลาร้าบอง ไม่เอามาจะใส่แล้ว
ไม่ได้รับเชิญ
สาวๆสวยด้วย ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย แนะนำหน่อยดิ
ชื่ออีฟค่ะ
ชื่ออีฟน้องอีฟเนาะ
มันได้เขา
วันนี้ได้มาเที่ยวที่วัดคำชะโนด วันนี้ภายในบริเวณวัดนะครับ จะมีร้านค้า เยอะแยะมากมายนะครับ มาเลือกเดินซื้อสินค้า อาหารการกินก็เยอะนะครับ
ตรงนะครับและท่านที่ได้ร่วมนะครับบูชาในจุดนี้
ภายในบริเวณลาน
นะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าท่านได้
ปู่พ่อศรีสุโธนะครับด้านหน้าทางเข้า
ร่วมบูชาและก็ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดสิริสุทโธคำชะโนดนะครับของวัดของเราด้วย
ไปที่เกาะคำชะโนดนะครับ ก็มี ศรัทธาประชาชนนะครับ
นะครับเพราะว่า วัดของเรานั้นนะครับแต่ละปีเราก็จะมี
ซึ่ง เคารพศรัทธาใน
นะครับการทอดเทียนเข้าวัดเพื่อจะได้
ท่านพ่อศรีสุโธนะครับ
รวบรวมปัจจัยของท่านนะครับได้ช่วยเหลือในวัดต่างๆที่ยังขาดแคลน
ก็ได้เดินทางมา ที่คำชะโนดกัน
นะครับ
มากหน้าหลายตานะครับ
ขาดแคลนเรื่อง นะครับปัจจัยหลายๆอย่างสร้างวัดครับตรงมาเลยนะครับ
นี่เป็นแผงขายลอตเตอรี่ใน คำชะโนดนะครับ มีผู้มาทำบุญแล้วก็มาเสี่ยงโชค ตามอัธยาศัยนะครับนี่ พ่อค้าหน้าตาหนุ่มหล่อนะครับ เชิญมาสนับสนุนได้นะครับที่ร้านลอตเตอรี่ของเรา นี่นะครับคำชะโนด มีร้านขายของที่ระลึกแล้วก็เสื้อผ้าที่สวยนะครับ เป็นรูปลายพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ตัวสวยๆเลยนะครับ ตัวละ100 บาทนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ เป็นร้านเสื้อ ของพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ มีแต่ตัวสวยๆนะครับ ตัวเท่าไหร่ครับแม่ค้าคนสวย
มีสองราคาค่ะ ถ้างานสกรีนทองจะ199ถ้าเป็นธรรมดา150ค่ะ
อันนี้199ตัวนี้เท่าไหร่นะ
150ค่ะ
150
มีทุกไซส์เลยค่ะ
ลดได้ไหมเนี่ย
ลดได้ค่ะ ต้องดูไซส์ก่อนว่าจะเป็นไซส์อะไร
ตัวนี้ไซส์อะไรครับ
ข้างบนจะเป็น XL ค่ะ
XL ตัวนี้สีฟ้า เนี่ยเท่าไหร่
150เหมือนกันค่ะ
นี่สวยเนาะ ตัวนี้สีชมพูตัวนี้สีเหลือง สีเหลืองสวยไหม เอาสีชมพูดีกว่าครับเอาตัวนี้เนาะตัวหนึ่ง ไซส์ L ตัวนี้ไซส์อะไรเนี่ย
M ค่ะ
ไซส์ M เอาไซส์ L แม่ค้าก็สวยมากนะครับ ซื้อเสื้อตัวหนึ่ง เอาดึงเอา150เนาะ แม่ค้าคนสวยนะครับ ที่วังคำชะโนด โอเคครับ
เดี๋ยวดูตอนให้
ใครที่มาช่วงนี้ต้องมารับบัตรคิวก่อนนะครับถึงจะเข้าได้นะ เพราะว่าป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ตรงนี้เป็นปากทางเข้าวังคำชะโนดนะครับ มีพญานาค เจ็ดเศียร
อันนี้ทางเข้าขวาใช่ไหม
ทางเข้า เข้าขวาออกซ้ายนะครับ
อุ้ย
เตรียมบัตรคิวด้วยนะครับ ขอรับคืนบัตรนะครับคืนบัตรคิวนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ขึ้นบัตรคิวครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ เป็นทางเข้าไปบูชานะครับวังคำชะโนด เอามาเร็ว ออกช่อง YouTube หน่อยลุงจ่าพาลุย นี่ชื่อน้องอะไร น้องอันดันเนาะ ไม่พูดเลยน้องอันดันนะ ผู้คนไม่ต้องพูดถึงครับ ลองว่า เดินชนไหลกันเลยอะ เป็นพญานาค ที่เกล็ดสวยงามมากนะครับปู่ศรีสุโธเนี่ยแต่เอกลักษณ์ก็คือ ท่านมี องค์มีลำตัวเป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวจะให้ดูจุดส่วนแยกครับส่วนแยก ระหว่างเมืองมนุษย์กับเมืองบาดาลนะครับเมืองพญานาคนี่ตรงนี้ตรงส่วนแยกนะครับ ไม่สามารถที่จะทำติดกันได้นะครับ ว่าทำให้ติดกันเมื่อไหร่ก็จะมี รอยแยกตลอดครับ นี่ครับรอยแยก เพราะว่าพ่อปู่ท่านจะไม่ให้เมืองมนุษย์กับเมืองบาดาลนี่ อยู่ติดกันนะเห็นไหม เราจะซ่อมอยู่เป็นประจำแต่ว่าจะไม่ติดกันนะครับนี่จะไม่ติดกัน นี่ครับมันมีส่วนแยกนี่ มีเหล็ก ตัดนะครับ เป็นเรื่อง ที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเรื่องที่แปลก นี่คือแม่น้ำที่ โอบอ้อมวังคำชะโนดนะครับเป็นเกาะ เล็กๆนะครับ ที่จะมีต้น เรียกต้นอะไรนะ เนี่ย นี่ก็ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ ใกล้จะเข้ามาถึง จุดที่มาขอพรนะครับจุดตรงนี้ นี่เป็น ป่าชะโนดนะครับซึ่ง มีกลิ่น สาบซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นกลิ่น ของค้างคาวนะครับที่เข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็จะมี กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ เป็น ดูแล้วก็มีมนต์ขลังมีความวังเวง ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ควร แวะเข้ามาสักการะนะครับเป็น จุดที่มาบูชาพ่อปู่แม่ย่าศรีสุโธนะครับ มีต้นไทรใหญ่อยู่ตรงนี้ ก็เข้า มาให้ถึงนะครับตรงนี้เข้ามาสักการะ แล้วก็ ขอพรขอโชคขอลาภได้ นี่ครับต้นสูงสูงชะลูดนี่เป็นต้นชะโนดนะครับ ต้นชะโนดซึ่งมีอยู่ไม่เยอะนะครับ น่าจะมีอยู่ที่นี่ ที่เดียว ที่ บัดดุงนะครับ ตรงคำชะโนดนะครับ มันจะเป็นเอกลักษณ์
ขยับเข้ามา แล้วก็ ยกเครื่องสักการะของท่านขึ้นเด้อหันหน้าบาสีเข้าหาตนเองนะครับ
นี่ก็เป็นพานบายสีที่ ศรัทธาประชาชนได้นำมาบูชาพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ นี่เป็นจุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ต้องเข้ามาให้ถึง นี่นะเดินเข้ามา มาจากไหนครับนี่
มาจากภูเวียงค่ะ
ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ทำ YouTube เหรอคะ
มากี่ครั้งแล้วครับ ฮะ
ทำ YouTube เหรอคะ
YouTube ลุงจ่าพาลุยครับ
อ๋อ
เข้าไปติดตามหน่อย <laughs> ลุงจ่าพาลุย ทีนี้รอดได้นะครับเนี่ยเขาให้รอดเอาหัวรอด เอาตัวรอดเข้าไปเนี่ยครับ ตรงนี้คือให้รอดเอาตัวรอดเข้าไปนะครับ มาก็เอาเลยครับ เข้ามาให้ถึง รอดอย่างนี้ เหมือนลอดท้องช้างนะครับ ตรงนี้ความลึกเนี่ย ประมาณไม่ได้ครับวัดไม่ได้ ตามประวัติที่เขาเขียนไว้นะ วัดไม่ได้ว่ามีความลึกมากเพราะว่า เอาไม้ไผ่มาต่อกันสองท่อนว่ายังไม่ถึงนะครับ ก็ยังไม่ถึงดินนะครับ เป็นจุดที่ลึกมาก เป็นเรื่องอัศจรรย์ครับตรงนี้ตามประวัตินี้พ่อปู่ศรีสุโธเขาจะ ท่านจะขอเป็นที่ขึ้นมาเมืองมนุษย์นะครับ ขึ้นจากเมืองบาดาลมาเมืองมนุษย์นะครับจุดนี้ ปกติเขาจะเปิดเป็นน้ำพุนะครับ เป็นน้ำพ่นออกมาจากปากของพ่อศรีสุโธนะครับแต่มาตอนนี้ทำเป็นน้ำมนต์นะครับน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ เขาก็เลยไม่มีนะครับไม่มี ตรงนี้ครับ มีเสียงค้างคาวเยอะมากเลยนะครับที่มาอาศัยอยู่ที่ต้นชะโนดนะครับ ซึ่งเป็นต้นที่ มีความแปลกก็คือมี ต้นไม้3อย่างอยู่รวมกันนะครับต้นก็คล้ายๆต้นมะพร้าวนะครับ ก็ใบจะออกคล้ายๆใบตาล ครับ แล้วก็ ลูกจะเอาลูกออกลูกคล้ายๆลูกหมากนะครับ
ที่เด็กพร้อมทั้งปู่ย่า
ศาลพ่อปู่แม่ย่านะครับในวังคำชะโนด
บ่อน้ำศักดิ์เจ้าชื่อ บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาวันนี้
ตรงนี้คือ พ่อปู่ท่าน
อยากให้ปู่ให้ย่าช่วยเหลือด้านอะไรอธิษฐานขอ
มาเข้าบอก
ด้วย
ในฝันนะครับบอกว่า
ความเชื่อและศรัทธา
คนที่เข้ามาให้ถอดรองเท้าด้วยเพราะว่า
ปู่องค์ย่าของเราครับตั้งใจเลย
ท่านจะ เจ็บเกล็ดของท่านนะครับใครที่เดินมาต้อง
ก็มาถึงแล้วครับอธิษฐานเลยนะครับ
เข้ามาต้องถอดรองเท้านั่นเป็นกฎนะครับ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวา
ทักทาย FC หน่อยเร็ว
ปทุมมานาคี
เป็นไงบ้างหลังจากเข้ามา
วิสุทธิเทวี
เป็นไง
ปูเชมิ
อากาศดีไหม
ตติยัมปิ
อากาศดีเนาะ
กาย
ขอรับบัตรคิวนะครับก่อนเข้านะครับ